มีแบบว่าเทคนิคในการบริหารเวลาไหมในการที่แบบใช้เวลาให้คุ้มค่าให้แบบ work ทั้งสองอย่าง
พอเราทำทั้ง แอมเวย์ แล้วก็ทำทั้งงานประจำควบคู่เนี่ยกลายเป็นว่าเราอะยิ่งโฟกัส แอมเวย์ งานประจำเรายิ่งดีขึ้นนะ
วันนี้เราจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันอยู่ที่การให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า
ทุกวันนี้โอกาสมันก็เยอะเนาะทำไมถึงเลือกแอมเวย์เนี่ยเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของเรา
เงินเท่านั้นที่ knock everything
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
ขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟินเดี๋ยวครับ
แทมทำอะไรอะ
เนี่ยผมจะชวนเพื่อนทำแอมเวย์พี่แต่เขาทำงานประจำไม่ค่อยมีเวลาเลย
ดีเลยวันนี้พี่จะมาเมาเรื่องนี้พอดีค่ะแต่พี่ไม่มาคนเดียวนะเดี๋ยวมีเพื่อนมาด้วย
ถึงตาพี่แล้วใช่ปะ
ถึงตาละ
นะครับเอาอย่างนี้เลยนะเราเข้า EP กันอย่างนี้เลยโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแอมเวย์ฉบับมนุษย์เงินเดือน
เอาเลย
โอเคเดี๋ยวให้พี่ๆนะครับแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรนะครับปัจจุบันทำอะไรกันอยู่ครับพี่เมียวก่อนเลยครับ
ได้ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อเมียวนะคะวริศราเรืองศรีวราพรค่ะจบการศึกษานะคะจากคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมที่ธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็เจอธุรกิจแอมเวย์เนี่ยจากตอนเป็นนักศึกษาเลยใช่เจอจากทางพี่สาวค่ะเอาง่ายว่าเพื่อนชวนพี่สาวแต่เมียวเนี่ยตามพี่สาวไปเพราะกลัวพี่สาวโดนหลอกปรากฏพี่สาวเนี่ยไม่ได้ทำค่ะแต่เมียวอะกลับเอะใจเรามองว่าเฮ้ยทำไมเด็กในธุรกิจเนี้ยถึงมีวิธีคิดแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ดีจังเลยเฮ้ยรู้สึกว่าถ้าเราไม่เอาตัวเองเข้ามาที่เนี่ยนะเราต้องตามคนพวกนี้ไม่ทันแน่เลยค่ะ
โอเคนะครับแล้วพี่ยุ่นนะครับชื่ออะไรแล้วก็เข้ามาในแอมเวย์ได้ไงครับพี่
โอเคสวัสดีเหมือนกันนะคะเรียนแบบ สวยแล้วก็ต้องเรียนแบบนิดนึง
<laughs> นะครับ
<laughs> ก็ชื่อยุ่นนะคะกฤษณา ข่าเหล็กนะคะจบจากนิเทศศาสตร์ม.รังสิตนะคะ
ครับ
ปัจจุบันก็ยังทำงานนะคะเกี่ยวกับ consult ทางด้านโซเชียลมีเดียและอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็ทำ Amway Creator ด้วยนะคะเมื่อกี้แบบดูดีมากเลยนะแบบเข้ามาได้แนวคิดเราไม่มีเราตามผู้ชายเข้ามา
ดูดีมาก <laughs>
ก็เรื่องของเรื่องคือตอนนั้นอ่ะแฟนเราเข้ามาทำก่อนนะตอนนั้นเราแบบตัวใหญ่มากเราอ้วนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นสิวนึกภาพนะอ้วนดำเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สวยแบบนี้นะ
ครับ ครับ เฮ้ยนี่เคย
นะ
ทุกวันนี้ก็คือสวยมาก
อ้วนมาก่อนเหรอครับเนี่ย
อ้วนมา 70 โลก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วก็ประทับใจก็เริ่มเข้ามาแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือเข้ามาทำธุรกิจง่ายมาก
ดูไม่ออกเลยนะ ครับ ก็คือเริ่มจากเปิดใจจาก
สินค้า
สินค้าที่แบบอ้าวแล้วทั้งตัวเราใหญ่ด้วยตอนนี้คือแบบผอมสวยทั้งคู่เลย
ใช่ใช้สินค้ามาก่อน
ใช่หุ่นดีมาก
นะครับ แล้วก็ทั้งคู่ทำแอมเวย์กันมานานหรือยังครับ
อย่างเมียวว่าก็อย่างที่บอกเจอตั้งแต่นักศึกษาเลยอะค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่ในธุรกิจมานานละกันแต่ว่าทำจริงๆอะไม่ได้นานก็เป็นช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้เนาะพอเราตัดสินใจตั้งใจลงมือทำเนาะก็ได้มีโอกาส move up นะคะเป็นแพลตินัม2ผู้สถาปนาแล้วก็ผ่านทิปกับ แอมเวย์ ค่ะ
โอเค
ของยุ่นใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วว่าเข้ามาทำเนี่ยหลังจากทำงานประจำได้สักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือน่าจะประมาณปี 2016-17
อืม
อืม
ก่อนที่โควิดจะมานั่นคือความโชคดี
ครับ
พอเราเข้ามาทำปุ๊บเทรนด์ธุรกิจ เรื่องของ Health and Beauty มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละ พอทำมาเสร็จปุ๊บก็ moving up ขึ้นมา ปัจจุบันก็เป็นไพลิน2ผู้สถาปนาค่ะ
ทุกวันนี้โอกาสมันก็เยอะเนาะทำไมถึงเลือกแอมเวย์เนี่ยเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของเรา
คือณตอนนั้นอะที่เราเจอแบบนักศึกษาไงเราเลยรู้สึกว่าโอกาสที่มันสำหรับเด็กธรรมดามันแทบจะไม่มีเลยนะ
อืม อืม
แอมเวย์มันเริ่มต้นง่ายเราไม่ต้องพร้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนสอนเนาะแล้วก็ลงทุนน้อยแค่เราดูแลตัวเอง หุ่นดีขึ้นเนาะหุ่นดีขึ้นสวยขึ้น
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ธุรกิจก็เกิดได้
ครับ
จริงๆถามว่าโอกาสเยอะไหมโอกาสเยอะมันไม่ใช่ทุกโอกาสจะเป็นของเราอะ
อืม
ไลฟ์เวย์คือณตอนนั้นคือเราใช้สินค้ามันดีอะเราก็แค่ใช้ชอบเราก็บอกต่อทำแอมเวย์ด้วยความรู้สึกนั้น อีกอย่างหนึ่งยุ่นว่า โอกาสในแอมเวย์ค่ะสำหรับยุ่นนะยุ่นมองว่ามีคนสอนเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถทำควบคู่กับอะไรก็ได้งานประจำธุรกิจส่วนตัวอันเนี้ยคือยุ่นว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
โอเคจริงๆไหนๆพี่ยุ่นพูดถึงแบบเราทำควบคู่อะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่ากิจวัตรวันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เราทำอะไรกันบ้าง
กิจวัตรวันหนึ่งใช่ไหมคะแน่นอนว่าช่วงเวลาของการทำงานประจำมันคือ8โมงเช้า
ใช่ครับ ครับ
ถึงแม้จะเลิกทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มอันนี้ก็ไม่มายนะคะยุ่นก็จะมีเหมือนแบบเหมือนเป็นไทม์ไลน์ว่าโอเคช่วงเวลาทำงานประจำคือเราก็โฟกัสกับงานประจำส่วนหลังเลิกงานนี่เป็นเวลาสร้างธุรกิจของเราละนะคะสมมุติว่าเลิกงานแบบประมาณ1ทุ่ม
อืม ครับ
ทุ่มหนึ่งถึงประมาณ 4-5 ทุ่มก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่เราทำธุรกิจแอมเวย์ละด้วยความที่มันออนไลน์อะไรเงี้ยเราจะโพสต์กี่โมงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เราเอาง่ายๆก็คืองานประจำก็ไม่พร่องธุรกิจแอมเวย์ก็จะได้เติบโตไปด้วย
อืม
อ
โอ้โหื
ม
เห็นทั้งกิจวัตรแล้วก็บวกเทคนิคการบริหารเวลาให้ด้วยเลยนะครับเนี่ย
เออ
ใช่
ครับอ่ะพี่เหมียวจัดหน่อยฮะ
ครบ คือถ้าเมียวเนี่ยก็ตื่นเช้ามาอย่างแรกเราก็ชงอาหารเช้าก่อนเนาะชงวอดี้คีก่อนเพื่อที่จะแบบได้กินอาหารเช้าดีๆเนี่ยก่อนใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแบบดูแลตัวเองมาสก์หน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำคอนเทนต์สักนิดนึงลง
อืม
story สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพอถึงเวลางานเนาะเมียวก็เหมือนพี่ยุ่นเลยพอเวลางานเราก็จะโฟกัสงาน 100% ให้เวลาแอมเวย์ก็ช่วงของการพักเที่ยงแล้วก็ช่วงของหลังเลิกงาน
โอ้โหเยี่ยมเลยคราวนี้อยากจะมาเจาะลึกนิดนึงครับพี่ว่ามีแบบว่าเทคนิคในการบริหารเวลาไหมในการที่แบบใช้เวลาให้คุ้มค่าให้แบบ
อืม อืม
work ทั้งสองอย่าง
อือฮึถ้าเมียวเมียวก็อาจจะนึกถึงแบบกฎที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนาะคนเราวันหนึ่งมี24ชั่วโมงเท่ากัน
ครับ
เราก็แบ่งเป็น3ส่วน8ชั่วโมงแรกสำหรับการนอนใช่ไหมคะ8ชั่วโมงที่2สำหรับทำงาน8ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเราชีวิตจะต่างกันยังไงก็ขึ้นอยู่กับ8ชั่วโมงนี้นี่แหละเอาจริงๆเราไม่ต้องจัดการเวลาเก่งก็ได้แต่มันคือการจัดลำดับความสำคัญให้เก่งถ้าเรารู้สึกว่ามันสำคัญอะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้มันได้เอง
อืม พี่ยุ่นมีอะไรเสริมไหมครับ
ตอบไปหมดแล้วค่ะ
<laughs>
ไม่เหลืออะไรให้ตอบแล้วค่ะ จริงๆจะเสริมนิดนึงก็คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมีความคิดดีหรืออะไรเงี้ยตอนเราเริ่มต้นอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้องจัดอะไรอันนี้คือสำคัญยังไงประชุมหรือ
ครับ
online meeting หรืออะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะแนะนำว่า ถามคนที่ชวนเรามาเพื่อนที่ชวนเรามาอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องจัดความสำคัญเรื่องไหนหลังจากนั้นเนี่ยมันมี calendar ใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องเรียนรู้หลังจากการเข้ามาทำธุรกิจคืออะไรก็ลงเวลาเป็น fix fix ล็อกๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะช่วยทำให้เราเหมือนแบบเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ฟังอยู่บางคนจะทำงานประจำอยู่แล้วเอ้ยโอเคเข้าใจนะการบริหารเวลาแต่บางทีบางช่วงเช่นแบบยุ่งมากเหนื่อยมากเคยมีช่วงเวลาแบบนั้นไหมครับช่วงเวลานั้นผ่านมาได้ยังไง
คือเอาจริงๆมันก็ต้องมีเหนื่อยอยู่แล้วนะสำหรับเมียไม่ว่าเป็นปกติแล้วนะด้วยยุคด้วยสมัยเนี้ยคือการที่เราทำอะไรเพิ่มแบบจากแค่1เป็น2
อืม
3 4 5 6อย่างเนี่ยคือเป็นปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเราต้องกลับมาถามตัวเองแหละว่าทุกวันนี้ที่เราเหนื่อยเราเหนื่อยเพราะอะไรเราเหนื่อยเพราะงานประจำเราหรือเหนื่อยเพราะธุรกิจส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเมียวอยู่ในธุรกิจแอมเวย์มา10
อืม
ปีนะแบบไม่มีอาการ burnout เหมือนที่เราเจอในงานประจำอะอยากจะชวนทุกคนอย่างนี้ละกันถ้าสมมติเราแบบมีใครมีอาการ
อืม
burnout เนี่ยก็ลองมาจอยก็ได้มาเปิดช่องของเราก็ได้ค่ะ
ครับอ่ะแล้วพี่ยุ่นล่ะครับผมผ่านเวลาแบบนั้นมาได้ยังไง
จริงๆพี่เข้ามาเนี่ยเอาจริงพี่ไม่มี moment นั้นเลย
อืม
เพราะพี่รู้สึกว่าแอมเวย์เป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นเรื่องใหม่แล้วเราเข้าใจธรรมชาติว่าเวลาเราทำเรื่องอะไรใหม่ๆอ่ะด้วยความที่เราเขาเรียกว่าอะไร enjoy อ่ะแล้วเราเหมือนแบบคือคนอื่นอาจจะคิดว่าเหนื่อยหรือเปล่าตอนนั้นหนักเกินไปหรือเปล่าเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับงานเราสนุกกับการที่ได้คุยกับคนได้แนะนำคนได้ใช้สินค้าได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบดูดีขึ้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยแต่ถ้าสมมติแต่ฉันเหนื่อย
อืม อืม
แต่ฉันเหนื่อยฉันไม่เหมือนเธออะไรเงี้ย
อ่ะแต่ฉันเหนื่อย เออ
ก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าเหมือนเมื่อกี้เลยเขาเรียกว่าเป็น daily plan ออกมาเคยมีคนบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่เอาเวลาของเราอะไปใส่ใน
ครับ
calendar ของเราอะคนอื่นจะมาเอาเวลาเขามาใส่ใน
อืม
calendar ของเราแค่นั้นเองแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าโอเคช่วงนี้เราต้องทำอันนี้นะโฟกัสอันนี้ทำไปทีละอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะเคลียร์มันจะง่ายเองค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับไหนๆพี่ยุ่นพูดถึงเรื่องการโฟกัสแล้วบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอยากเริ่มธุรกิจแอมเวย์แล้วแต่แบบทำยังไงให้แบบว่า มัน work ทั้งสองมีโฟกัสได้ทั้งสองมีคำแนะนำยังไงบ้าง
จริงๆก็เหมือนที่ยุ่นบอกว่าวันนี้เราจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันอยู่ที่การให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าเราทำสิ่งนั้นแล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการหรือเปล่าสำหรับเราอ่ะ มันรู้สึกว่ามันจัดการได้ให้ priority แล้วก็ความสำคัญ
อืม อืม
ในสิ่งนั้นค่ะ
ได้แล้วพี่เมียวล่ะครับ
เมียวมองว่าจริงๆแล้วอ่ะคนสำเร็จอ่ะทำกี่อย่างก็ทำสำเร็จจริงไหมแต่ถ้าคนที่จัดการตัวเองไม่ดีอ่ะบางทีทำแค่อย่างเดียวก็ไม่สำเร็จ
อืม อืม
สุดท้ายเมียวมองว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราอะค่ะจัดการตัวเองได้ดีแค่ไหนอย่างตัวเมียวเองอะโฟกัสงานประจำอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะโฟกัสงานประจำอย่างเดียวตั้งใจกับงานประจำสุดๆเลยนะสุดท้ายอะเหนื่อยกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในงานประจำอะเราควบคุมความสำเร็จไม่ได้เลย
อ
มันเลยยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมแต่กลับกันค่ะพอเราทำทั้งแอมเวย์แล้วก็ทำทั้งงานประจำควบคู่เนี่ยกลายเป็นว่าเราอะยิ่งโฟกัสแอมเวย์งานประจำเรายิ่งดีขึ้นนะเพราะว่าเราเอาสิ่งที่แอมเวย์สอนนะคะมาใช้สุดท้ายเมียวคิดว่ามันคือเราต้องเอาสิ่งที่ได้จากธุรกิจเนี้ยไปปรับใช้ให้เป็นอะ
ื ม อืม โอ้โห
แล้วมันจะกลายเป็นโฟกัสได้ทั้งสองอย่างแล้วก็ปังทั้งสองอย่างเลย
ใช่เลยเพราะว่าเรามาเรียนนี้เสร็จเราพัฒนาตัวเองเสร็จเราไปนอกจากเราแบบเหมือนควบคุมผลลัพธ์ด้วยตัวเองได้แล้วเราก็ไปปรับใช้กับงานประจำของเราแล้วคราวนี้อยากรู้ว่านอกจากเราเองเนี่ยทำงานประจำการจัดการตัวเองให้ดีขึ้นแล้วแอมเวย์มีอะไรมา
อืม ค่ะ
support ให้ไหมในการช่วยสร้างธุรกิจให้ควบคู่กับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโตไปได้ยิ่งขึ้น ครับ
คืออย่างที่บอกไปทุกวันนี้คือง่ายมากแล้วก็สนุกมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เนาะหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่แบบ
อืม ครับ
support การทำงานของเราอะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ไม่ว่ามันออกแบบมาให้เหมาะกับการทำควบคู่เลยด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคือเราต้องทำทุกอย่างอะเราต้องทำสต็อกสินค้าไม่ว่าเป็นทำคอนเทนต์เองแพ็คของเองใช่ไหมคะขายเองทุกอย่างอะแต่ว่าเราแค่มีมือถือเครื่องเดียวนะคะแล้วก็เรียนรู้จากธุรกิจนี้เนาะแล้วก็สำเร็จได้แน่นอนค่ะก็ง่ายมากค่ะ
อืมครับพี่ยุ่นนะครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่า Amway มีพวกเรานี่แหละค่ะ
อ๋
นี่นะคะ
อุ๊ย
อ
มีต้นแบบของความประสบความสำเร็จคือมันง่ายกว่าสมัยตอนที่เราเริ่มเมื่อ10
ครับ
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งยุ่นมองว่า Amway เองก็ปรับตัวให้เข้ายุคเข้าสมัยตลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะ
ครับ
support นักธุรกิจยังไงเพราะเขา support เราทุกๆวิธีไม่ว่าจะเป็นแคมเปญเนาะสินค้าใหม่น่ารักว่า Artistry Studio Skin ด้วยความที่เราทำงานโฆษณามาก่อนเราเข้าใจว่าเฮ้ยการที่จะทำเขาเรียก
อืม น่ารักมาก ครับ
PR การตลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยสมมติวันนี้เราต้องไปทำธุรกิจเองอะ จะจ้างมากกี้กับพี่ป๊อกมาเป็นพรีเซนเตอร์นี่คือไม่ได้นะแต่ทุกวันนี้เราใช้รูปพี่ป๊อกกับพี่มากกี้แบบนี่คือพรีเซนเตอร์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่สำคัญมีแหล่งเรียนรู้ Amway Studio ABO
ครับ
แล้วก็ช่องของ YouTube ที่เรากำลังนั่งดูกันอยู่นี้ค่ะยุ่ว่ามันเพียงพอที่จะให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ไต่ระดับเข้าไปประสบความสำเร็จในธุรกิจ Amway แบบสูงสุดได้เลยนะปัจจุบันนะ
โอ้โหจริงครับแล้วอยากรู้ว่าแอมเวย์ให้อะไรกับเราบ้าง
อย่างแรกนะคะเอางี้นะคะคือได้เงิน
อืม
นะคะน้องแพรเคยได้ยินป่ะเพลงอะเงินเท่านั้นที่ knock everything
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดี๋ยวครับ <laughs> เออนะครับ
กลับมาค่ะกลับมาค่ะแต่ว่า
โอเคก็คือเรื่องรายได้เนาะนะคะแต่ว่ามากกว่ารายได้เนี่ยเรารู้สึกว่า
ครับ
Amway ให้มิติชีวิตที่มันครบ
อืม
อย่างแรกเรื่องหุ่นก่อน
อืม
คือเราไม่คิดอะว่าเราจะกลับมาผอมได้อีกอะ
อืม
ทั้งเตี้ยทั้งหน้าเป็นสิวคือแบบมัน เห็นภาพตัวเองแบบสวยแบบนี้ไม่ได้จริง
อุ๊ยมงลงแล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อ
นะคะ
สวยจริง
นั่นแหละก็ได้เรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องท่องเที่ยว
ครับ
อืม
พอเที่ยวฟรีเนี่ยใครๆก็ชอบแล้วยิ่งเป็นเที่ยวกับ
อืม อืม
Amway นี่โหอย่างฟินยิ่งกว่าขับพอร์เช่อีกทริปแรกก็คือปารีส
อืม
นะคะแล้วก็มี ดูไบนะคะแล้วก็ ฮาวายนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีสวิต
โอ้
อ
ค่ะ
โห
ืม
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นต่อไปนะคะ
<laughs>
นะคะแล้วก็สำคัญคือได้เรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องเวลาที่เราจัดการได้ก่อนหน้านี้ตอนที่เราทำงานประจำไงก็คือเราแบบจะต้องกลับบ้านแบบแค่แบบว่าสงกรานต์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราเข้ามาทำธุรกิจ Amway แล้วเราก็เหมือนแบบโอเคเริ่มมีเวลาไปเจอที่บ้านมากขึ้นอันนี้รู้สึกว่าดีมากๆเลยก็คือเราได้เป็นแบบมีอิสระในการใช้ชีวิตทดลองเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่เราอยากเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับแล้ว พี่เมียวเหรอครับแอมเวย์ให้อะไรกับเราบ้างครับ
สำหรับเมียวก็คือแอมเวย์อะเมียวรู้สึกว่าแอมเวย์ให้ชีวิตที่ดีเราอะเจอแอมเวย์ตั้งแต่เป็นเด็กเลยเป็นเด็กแบบธรรมดาธรรมดาจริงๆค่ะแบบไม่ได้มีต้นทุนอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยไม่ได้มีโปรไฟล์ที่โดดเด่นความรู้ความสามารถที่แอมเวย์ให้อะมันทำให้เราเติบโตได้ในทุกๆงานจริงๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแอมเวย์หรือเป็นงานประจำเราก็แล้วแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสังคมเมียวว่าสังคมที่เนี่ยคือ connection ดีมากเพราะเราจะได้เจอคนหลากหลายอาชีพแล้วก็เรื่องราวพวกนี้เมียวรู้สึกว่ามันทำให้โลกเรากว้างขึ้นมากเมียวเริ่มมองว่าอันเนี้ยมันคือกำไรแฝงนะที่เราได้จากธุรกิจเนี้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมียวประทับใจเรื่องนี้ก็คือเรื่องของครอบครัวละกันเพราะว่าที่บ้านก็คือแบบไม่เห็นด้วยหนักมากคือ
ครับ อืม
anti เลยอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเราสำเร็จอะค่ะเราก็ได้มีโอกาสตอบแทนพาไปเที่ยว
ครับ
ท่องเที่ยวกับธุรกิจแอมเวย์เนาะแล้วก็ใช้เงินจากธุรกิจแอมเวย์ในการดูแลที่บ้านค่ะก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งประมาณนี้
โอ้โหสุดยอดนะครับทั้งคู่เลยนะครับอยากจะให้ฝากหน่อยถึงแบบเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะมี
ค่ะ
wealthy กับ healthy lifestyle พี่เมียวกันเลยครับ
โอเคได้สำหรับเมียวก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพก่อนเลยนะคะไม่ใช่เรื่องของสุขภาพทางกายอย่างเดียวเมียวมองว่าต้องเป็นเรื่องของทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพการเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือสุขภาพกายเมียวว่าเราทุกคนรู้แล้วว่ามันสำคัญเนาะเพราะว่าต่อให้เราหาเงินได้มากแค่ไหนอะถ้าสุขภาพไม่ดีก็คือสุดท้ายมันก็คือศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือสุขภาพใจเมียวว่าทุกวันเนี้ยคือแบบโลกเราหรืออะไรก็แล้วแต่มันวุ่นวายมันปวดหัวอะไรเงี้ยมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามหาแรงบันดาลใจดีๆแบบความคิดดีๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็สุดท้ายเลยพอเดี๋ยวเรามีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีค่ะเดี๋ยวสุขภาพการเงินเราก็จะดีเองแล้วเดี๋ยวไลฟ์สไตล์เราเนี่ยมันจะโชว์ออกมาแล้วก็เกิดเป็นธุรกิจได้เองค่ะก็จะเกิดเป็นรายได้ที่มั่นคงค่ะ
อืมครับ สุดปังนะครับเชิญที่พี่ยุ่นเลยครับ
สุดปัง
จริงๆก็ อยากให้ทุกคนลองตั้งใจศึกษาธุรกิจนี้จริงๆบางคนรู้จัก Amway เพราะ Amway มีมานาน
อืม
คือบางทีตัดสินเราแค่ว่าเฮ้ยเขาชื่อ Amway หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อยากจะให้เปิดใจว่า
ครับ
Amway ในปัจจุบันนี้มันง่ายขึ้นยังไงมันสามารถทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายชีวิตของเราได้ยังไงนะอีกอันนึงก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลสุขภาพเหมือนน้องเลยที่พี่เมียวบอกว่าพอเรารักตัวเองมากขึ้นนะเราเริ่มจากการใช้สินค้าเนาะเราเริ่มจากการที่แชร์สิ่งดีๆออกไปหาคนที่เรารักทุกคนนะคะให้มันเป็นไลฟ์สไตล์แล้วมันจะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
Amway มันคือไลฟ์สไตล์เราอะพอมันเป็นไลฟ์สไตล์เราเรา happy จะทำทุกวันบอกต่อสิ่งดีๆทุกวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดเป็นรายได้ก็จะทำให้มันมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับคือเพื่อนๆเรานี้เรียกได้ว่าได้สาระกันไปแบบเต็มที่นะครับทั้งความสนุกเนาะแล้วก็แบบเทคนิคในการบริหารเวลาทำควบคู่งานประจำให้มันปังได้แต่ว่าวันนี้ยังไม่จบนะครับเราจะไปเข้าสู่ช่วงเกมกันต่อให้พี่ๆทั้งสองคนเล่นเกม
เอาแล้ว
มีเกมด้วย
เพื่อจะได้ของรางวัลกลับบ้าน
โอเค
นะครับเดี๋ยวไปพบต่อช่วงเกมเลยครับ
เกม วาดมาท้าให้ทาย กติกาให้แขกรับเชิญแข่งกันวาดรูปสินค้า Amway โดยพิธีกรจะต้องทายให้ถูกต้อง ใครทำคะแนนได้มากที่สุดก็รับรางวัลกระเป๋าผ้า Amway Creator สุดสวยไปเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเป็นพี่เมียวเริ่มก่อนเลย
โอเคได้ค่ะ
นะครับพร้อมนะครับ
พร้อม
3 2 1ไปครับ
อุ๊ย
Double X
อืม
น้ำมันปลา
เขียนไม่ได้ใช่ปะ
รถไฟรถไฟ
กิสเตอร์
BTS BTS
ไม่ใช่ อะไรวะ
เพิ่ง
แป้งเหรอแป้งฝุ่นเหรอ
ปูปู
พึ่ง ฟาร์มดีไลท์
อะไรอ่ะมีพึ่ง
อะไรวะ
ข้ามได้ไหมข้าม
ไง
GNS สบู่ก้อน GNS สบู่ก้อนน้ำผึ้งสบู่น้ำผึ้งสบู่น้ำผึ้ง
โอ้ โหอยาก
อุ้ย เขียนได้ไหมเขียนเป็นแบรนด์ได้ไหมไม่ ได้อุ้ย
XS XS
โอ้
ไปค่ะ
ไม่กินข้าวยัง
กระเพาะไก่ไข่ดาวไม่ใช่ สเปรย์
สเปรย์อะไรสเปรย์อะไร
เมาส์กริสเตอร์เมาส์ LC ดิดดอบ hand แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์เจลเพอร์
ซ่าซ่า
สุด
ซู
ซ่าซ่า
ยอด
เมื่อกี้มีผักด้วย
นึกว่า NPK
เมื่อกี้มีผักด้วย
อะไรวะ
โลโก้
WX
โลโก้
เสื้อ คืออะไรครับ
ผงซักฟอกนี่
SA8 นี่เสื้อ
อ๋อ
เห็นไหม
มาพี่ดูเฉลย
ว่ะเสื้อ เมื่อกี้พี่เมียวได้ไปแล้ว4คะแน
เย
นเย้นะครับถ้าพี่ยุ่นจะชนะในเกมนี้นะครับพี่ยุ่นจะต้องทำให้ได้มากกว่า4คะแนนครับ
้
4.5
ไม่ได้ไม่ใช่นะครับโอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
3 2 1ไปครับ
โอ้โหอันเนี้ยแบบ ว่า
WX WX
อุ้ย
เฮ้ย
นี่มัน ใช้สำหรับทำอะไรอุ้ย
น้ำมันปลาน้ำมันปลา กดเหมือนน้ำหอมเลยไหม โปรตีนเอาแพน เฮ้ยใช่เหรอ
อันนี้เอาไว้กินแน่เลยอะดูแล้ว น่าจะเอาไว้กินละแทนอันเนี้ย
อาร์ติสตรีหรือเปล่าอาร์ติสตรีSA8 SA8 แบบเหลว สบู่ GNS สบู่ GNS
เอาไว้กินไงเอาไว้กิน
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามได้ไหมคะข้าม
LC อันนี้ดับนี่ดับนี่ดับ
แล้ว
LC
ถูกแล้ว
LC
อันนี้บ้านที่บ้านอุ๊ย
แอมเพียแอมเพีย กิสเตอร์กิสเตอร์ยาสีฟันใช่เหรอ
กิเตอร์รุ่นไหนรุ่นไหนบอกด้วย
รุ่นใหม่ plant-based โอเคนะครับตอนนี้เราสรุปผลคะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับก็พี่เมียวทำไป4คะแนนนะครับแล้วก็พี่ยุ่นทำไป6คะแนนครับผมผู้ชนะคือพี่ยุ่นนั่นเองนะครับซึ่งจะได้ของรางวัลตัวนี้นะครับทันแดนนะครับก็คือกระเป๋า Amway Creator กลับบ้านไปนะครับผมเชิญครับพี่ยุ่น
ข้ามเลยค่ะ
ขอแตะนิดนึงนะคะ
เย้นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับเชื่อว่าได้ทั้งสาระได้ความสนุกกลับไปเต็มหัวใจแน่นอนครับและอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ช่อง AmwayTHofficial ด้วยนะครับสำหรับ FESTTALK ONAIR ไว้พบกัน EP ถัดไปครับ
บ๊ายบายค่ะ